การตามหาบัวหิมะ วันรุ่งขึ้น ขุนพลเจียเยี่ยผู้แกล้วกล้า รับอาสาออกตามหาบัวหิมะ พร้อมทหารฉกรรจ์อีก50 นาย ได้ออกเดินทางโดยกองคาราวานอูฐ ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง สู่ยอดเขาซีหมี่ซาน อันทุรกันดารและลึกลับซับซ้อน เส้นทางนั้นเป็นทะเลทรายอันเวิ้งว้าง บางครั้งก็เป็นป่าทึบรก เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ตลอดเส้นทางนั้น ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปครึ่งเดือน กองคาราวานที่เสาะหาบัวหิมะ ก็ถึงทิวเขาซีหมี่ซานในพลบค่ำคืนหนึ่ง ขุนพลเจียเยี่ยสั่งการให้ตั้งกระโจมพักแรมที่เชิงเขา ในใจรู้สึกปิติยินดีที่ถึงจุดหมาย แต่อีกใจก็เป็นทุกข์ เพราะมองไปทิศใดก็เห็นแต่เทือกเขายอดสูงเสียดฟ้าไม่แตกต่างกัน ขณะที่ทหารทั้งหลายหลับสนิท ด้วยความเหนื่อยอ่อน สายลมหนาวเยือกพัดปะทะร่างท่านขุนพลที่นั่งใคร่ครวญอยู่ลำพังจนปวดกระดูก แต่ก็ไม่ลดพลังศรัทธาในการอธิษฐานจิตของท่านลงได้ เทพแห่งป่าไม้และขุนเขา ข้าผู้น้อยเจียเยี่ย ขอประทานพรให้ได้พบบัวหิมะ อันเป็นศักดิ์สิทธิ์สักครั้ง ให้รู้ว่าที่พวกเราเดินทางมามิได้สูญเปล่าเลยด้วยเถิด ฉับพลันใด มีรัศมีเจิดจ้า เปล่งประกายออกมาจากยอดเขายอดหนึ่ง ท่านขุนพลเพ่งมองแล้วก็พบว่า แสงนั้น คือรัศมีจากกลีบบัวหิมะนั่นเอง ท่านจึงรีบปลุก นายทหารขึ้นมาชมอภินิหารในครั้งนี้จนทั่ว เหล่าทหารต่างไชโยโห่ร้องโลดเต้นด้วยความยินดี แต่ทั้งหมดก็ยินดีได้เพียงชั่วครู่ เหตุเพราะบัวหิมะนี้เป็นสิ่งวิเศษ รับสัมผัสของเสียงโห่ร้องได้ จึงค่อยๆจมลงไปในหิมะ ความมืดมิดก็เข้าปกคลุมทั่วพื้นที่นั้นอีกครั้ง เหตุดังกล่าวทำให้ทหารทุกคนรวมทั้งขุนพลยินดีอย่างเหลือล้น เพราะเห็นแล้วว่า บัวหิมะนั้นมีอยู่จริง แผลเป็นของพระธิดาสามอันเป็นที่รักของทุกคนย่อมรักษาหาย หมอทุกคนที่ถูกคุมขัง และชายลึกลับ นามโลนาปูเจี้ยน จะพ้นจากพระอาญาทั้งมวล คิดได้ดังนั้นแล้วจึงพักผ่อนอย่างเป็นสุข รอให้ถึงรุ่งเช้าโดยเร็วทว่ากองทหารทุกนายก็ต้องผิดหวัง เพราะไม่ว่าจะค้นหาอย่างไรก็ไร้ผล ตำแหน่งยอดเขาทุกยอดดูเหมือนกันไปหมด ยามค่ำคืนก็ไม่พบวี่แววที่บัวหิมะจะเปล่งรัศมีสว่างไสวอีกเลย จนล่วงเข้าวันที่ห้า ขุนพลเจียเยี่ยเห็นว่ารอคอยต่อไปก็ไร้ประโยชน์ จึงยกพลกลับสู่เมืองซิงหลิง เข้าเฝ้าพระเจ้าเมี่ยวจวงแล้วกราบทูลว่า กำลังพลของข้าพระองค์ได้พบบัวหิมะบนยอดเขาซีหมี่ซานจริง ดังคำกล่าวของโลนาปู้เจี้ยน แต่ไม่สามารถนำกลับมาได้ เพราะบัวหิมะซ่อนตัวใต้ยอดเขายากแก่การค้นหาพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเมี่ยวจวงถึงกับตัดไม่ออก เมื่อฟังคำของท่านขุนพลจบลง นั่นก็เพราะย้อนไปหลายวันก่อน เมื่อขบวนของขุนพลเจียเยี่ยออกเดินทางจากเมืองไป พระมเหสีเป้าเต๋อก็ทรงประชวรด้วยโรคประหลาด คือ หลับอย่างกระทันหัน เมื่อตื่นก็ไม่ตรัสอะไรกับใคร แล้วก็หลับลงไปอีก แม้หมอหลวงก็ไม่อาจเยียวยาได้ ท่านเสนาซ้ายอนาลัวจึงกราบทูลให้ปล่อยตัวโรนาปู่เจี้ยนมาดูอาการพระนางเป้าเต๋อ พระเจ้าเมี่ยวจวงใคร่ครวญแล้วว่ายังไม่พบวิธีอื่น จึงรับสั่งให้ปล่อยตัวโลนาปู้เจี้ยนออกมาทำการรักษาพระมเหสี เมื่อจับชีพจรแล้ว เขาทูลพระเจ้าเมี่ยวจวงว่า ชีพจรทั้งหกยังเต้นเป็นปกติ แต่บางครั้งก็เหลือเพียงเส้นบางๆเส้นเดียวที่เต้นอยู่ เป็นเพราะจิตวิญญาณของพระนางจะแยกออกจากร่างใน7 วัน ไม่มีวิธีรักษาเลย พระเจ้าเมี่ยวจวงฟังแล้วไม่พอพระทัยยิ่ง รับสั่งให้ตามตัวโรนาปู่เจี้ยนไปประหารทันที แต่เสนาซ้ายรีบทูลทัดทานว่า ขอได้ทรงโปรด หากประหารชีวิตคนในขณะนี้ ย่อมไม่เป็นสิริมงคลแก่การประชวรของพระมเหสี อาจเกิดเหตุร้ายได้ ทรงใคร่ครวญด้วยเถิด พระเจ้าเมี่ยวจวงตรัสว่า เมื่อท่านเห็นดังนั้น เราก็จะไว้ชีวิตมัน แต่โทษเป็นย่อมละไม่ได้ ทหารลากตัวไอ้หนุ่มโอหังผู้นี้ไปโบย200 ไม้ โล้นาปู่เจี้ยนต้องโทษพระอาญา แล้วจึงถูกคุมขังอยู่ในคุกหลวงที่ยากแก่การหลบหนี ทว่าเวลาล่วงไปเพียง5 วัน ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อโลนาปู้เจี้ยนหายไปจากเรือนจำอย่างไร้ร่องรอย เป็นเวลาเดียวกันกับชีวิตของพระมเหสีเป้าเต๋อที่จากไปอย่างสงบพร้อมๆกัน พระนางทิ้งไว้แต่คำตรัสสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายต่อพระธิดาสามว่า ลูกรัก แม่คงไม่ได้อยู่เห็นเจ้าเติบใหญ่มีครอบครัวที่เป็นสุข แม่เสียใจเหลือเกิน ต่อไปนี้ เจ้าจงทำตามพระทัยเสด็จพ่อ อย่ายึดถือความเชื่อของตนอีก เพราะจะทำให้เสด็จพ่อเสียพระทัย ขาดคำพระนางก็ทรงมีอาการกระตุกและสิ้นพระชนม์ พระธิดาองค์ใหญ่และองค์รองกันแสงอย่างโศกเศร้า ส่วนพระธิดาเมี่ยวซ่านนั้นเสียพระทัยจนหมดสติลง เหล่านางกำนัลต้องพยาบาลกันอลหม่าน การจากไปของพระมเหสีอันเป็นที่รักยิ่งของพระสวามี พระธิดาทั้งสามและเหล่าชาวเมืองทำให้ทั้งอาณาจักรซิงหลิงตกอยู่ในความโศกเศร้าอย่างเหลือประมาณ โดยเฉพาะพระธิดาเมี่ยวซ่านที่แม้มีพระชันษาเพียง7 ปี แต่กลับต้องสูญเสียพระมารดาที่รักยิ่งไปต่อหน้าพระพักตร์ ฝ่ายพระเจ้าเมี่ยวจวงนั้นเสียพระทัยจนไม่เป็นอันทำสิ่งใด เฝ้าแต่ทอดพระเนตรกระดาษแผ่นหนึ่งที่ทหารนำมาถวาย โดยกล่าวว่ากระดาษแผ่นนี้ตกอยู่ในที่คุมขังโลนาปู้เจี้ยน ภายในกระดาษมีอักษรเขียนเป็นโศก โศกหมายถึง คำขับร้องสรรเสริญ สี่บรรทัดทิ้งไว้ว่า แต่เดิมธรรมอันวิเศษมีหกสาย ผลที่สุดความดีฉายเหนือยิ่งใหญ่ มองความว่างลือสีหน้ากิเลสไร้ เสาะแสวงแต่เสียงไห้ปริเวทนาการ พระเจ้าเมี่ยวจวงหักห้ามความเสียใจ พิจารณาข้อความในโศกนั้น จนตีความได้ว่า ธรรมอันวิเศษหมายถึง เมี่ยว บรรทัดที่สองปรากฏคำว่า ความดี หมายถึง ซ่าน ส่วนในบรรทัดที่สามมีคำว่ามอง หมายถึง กวน และต่อมามีคำว่าเสียง หมายถึง อิม รวมความแล้วคือ เมี่ยวซ่านกวนอิม แต่จะแฝงความในสื่อถึงสิ่งใดนั้น พระเจ้าเมี่ยวจวงมิอาจรู้ได้เลย